ต้อนรับเข้าสู่คนดัง Special นะฮะคนดัง Special วันนี้โอ้โห
Special ไหมครับ
เชี่ยวมากคุณ <laughs> ไม่ใช่เชี่ยวธรรมดานะฮะ
กำลังเชี่ยว
อุ้ย เรียกได้ว่าไหลเชี่ยวนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของความรักนี่ แอบเห็นว่าพี่ๆนะฮะนักข่าวบันเทิงเนี่ยตามกันเยอะแล้ว
ไม่รุมไม่รุม
ไม่รู้ไหมฮะช่วงนี้ไม่รู้
ไม่รุม
ยังไงฮะคุณฮะถึงได้มีโอกาสแบบเปิดตัวหรือว่าไงครับ
ไม่ใช่เราจะบอกว่าพี่เขาแชร์ว่าเปิดตัว แต่เราอะมาแก้ข่าวอีกทีนึงว่าไม่ใช่เป็นคอนเทนต์ถ่ายใน TikTok น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นคอนเทนต์เหรอ
ไม่ใช่แฟนเป็นคอนเทนต์
เดี๋ยวแล้วคลิป
คนเข้าใจผิดไปค่อนประเทศแล้วเมื่อกี้พี่โก้ก็มาทักว่าเก่งยินดีด้วยนะ แล้วผมบอก
ไม่แล้วคลิปแล้วประเด็นคือคลิปที่บอกว่าไอ้แม่ครับแล้วก็มีอีกคนนึงเข้ามา
คอนเทนต์ใน TikTok ถ่ายใน TikTok
อันนี้จริงจัง
จริงจ้าถ่ายเล่นใน TikTok คุยนัดกับแม่แล้วชุดก็เซ็ตตู้ถ่ายเล่นคนดูจริงจังแล้วข่าวแชร์ว่าเปิดตัวแต่จริงๆเปล่าไม่มีอะไรถ่ายเล่น
อ๋อก็เข้าใจว่าเปิดตัวจริงๆสุดท้ายก็คือไม่ได้
ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่ <laughs> ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวด้วยคิดว่าถ้าถ่ายเล่นเห็นคนอื่นถ่ายไม่เป็นอันนี้ถ่ายเป็น
แล้วไม่คือด้วยความที่บอกว่ามันมีความแบบเคมีตรงกันอะไรอย่างเงี้ยมันเคมีมันเข้ากันอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะด้วยเขาว่าเคมีเข้ากันเพราะว่าของเราก็แบบเนาะเป็นแบดไปเลยของเขามันดูแบบจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ดีครับคนก็อินก็ดีก็เดี๋ยวจะทำแบบให้จิ้นกันเรื่อยๆ
ใน TikTok มีคลิปไหนที่คนแบบดูมากแล้วก็พีคสุดเลย
คลิปหักหัวเด็กคลิปแบบแกล้งหักหัวเด็กอันนั้นคลิปฝรั่งดูเยอะ10 กว่าล้านฮะ10 กว่าล้าน
แล้วคลิปแบบสองคนละฮะที่แบบจิ้นๆกันล่ะ
อ๋อจริงๆมี3 ล้านอยู่ครับ
มีคลิปไหน
แอบเปิดโทรศัพท์แฟน
อ๋อ
คนก็บอกว่าโฟกัสคำว่าแฟน
เอาจริงคุณผู้ชมฮะ นี่
แล้วก็บอกว่าแล้วก็นี่
ตามทุกคลิป
อ๋อได้ด้วยได้ด้วยแล้วก็เธอ ฉันบอกให้มานอนนี่
อุ้ย ตาย
นอนนี่ ทำตามที่สั่งสิ ฉันบอกให้มานอนตรงนี้ งั้นแก้ผ้าฉันดูเลย เร็ว
ตายไปเลยตายไปเลยเอานอกจากเรื่องความจิ้นเรื่องในคลิป TikTok แล้วนะฮะต้องบอกว่าผลงานเพลงเป็นยังไงบ้างคุณตอนนี้
เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ผลงานเพลงก็เราก็จะมีให้ดูกันเร็วๆนี้นะครับ25 กรกฎาคมทุจ้าครับ
ใครที่แบบว่าชื่นชอบแนวแบบว่าไทยๆผสมกับแบบว่าร่วมสมัยหน่อยต้องติดตามเก่งเลย
ครับ ใช่ครับ
ช่องทางไหน YouTube Facebook หรือว่า
YouTube Facebook Instagram ครับแล้วก็ TikTok นะครับ
ติดต่องานที่ไหนบ้าง
ติดต่องานก็ ดูเบอร์ได้ <laughs> มันมีเบอร์แนบอยู่ก็ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนี่
หลายๆคนทักแชทมาอย่างเดียวนะฮะไม่ใช่ติดต่องานนะพี่ทำคลิปให้ดูบ่อยหน่อย
ทั้งมาจีบเหรอทั้งมาจีบ มีคนทั้งมาจีบด้วยนะ
เอาจริงๆเอาจริงๆตอนเนี้ย
แต่ยังโสดอยู่นะเพราะในข่าวก็คือของปลอม
ไม่ เดี๋ยวไม่ถามแบบจริงๆก่อนคุณเก่งครับผมสถานะตอนนี้โสดหรือว่ามีคู่แล้ว
โสดครับ
ถ้าเกิดคู่
โสดแล้วหลบตาด้วย โสดครับ
เราพูดว่าไงดีฮะจะพูดว่าตอแหลก็เกรงใจแขกนะฮะ
โสด จริงๆโสดจริงๆโสดจริงๆ
เอาโสดก็โสดนะฮะใครที่
โสดจริงๆโฟกัสงานครับโฟกัสงาน
ชื่นชอบคุณเก่งนะฮะต้องบอกว่าโสดด้วยงานก็ติดต่อได้เหมือนกันนะฮะขอบคุณมากนะครับผม